より遠くの敵をやっつけられるようになったわ。
Guten Tag ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HardtobTV นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมแรมนะ
指揮官、出撃するならこのウォースパイトに任せてちょうだい。
บนเรือ Warspite นะตอนนี้ก็เป็น rank match นั่นเองครับผม ซึ่ง ฝั่งเนี่ยแต่ละฝั่งก็จะมี Submarine DD แล้วก็ CV Cruiser ด้วยอย่างละหนึ่งแล้วก็มี Battleship ฝั่งละ3นะครับผม การที่ผมเล่น rank แล้วก็เอาลงมาเนี่ยคือเหตุผลคือมันจะมีเรือพรีเมียมอย่าง Warspite หรือว่าพวก Bear พวก Ark Royal อะไรเงี้ยผมก็คือเอามาให้ดูว่า ลำพวกนี้มัน aggressive ยังไงครับผมซึ่งผมจะไม่ค่อยไปเล่นในโหมดทั่วไปหรอกเพราะว่า ลำเนี้ยพวกเนี้ยสู้ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็หินเหมือนกันแหละฉะนั้นเดี๋ยวมาเดิน rank แล้วกันว่าเป็นลำเก็บ rank เก็บดาวได้ดีขนาดไหน นะครับผมโอเค มาดูนะครับผมรูปเกมตรงนี้เราจะมีรีนอลแล้วก็ชาลฮอตอยู่ข้างหน้าเรานะครับผม ส่วนลีเดอร์แล้วก็อิสเมลจะไปฝั่ง side A แล้วก็เหมือนฟุชุนจะมาทางเรานะเฉียงๆเอารอดูแล้วหัวเรือน่าจะมาทางเรามากกว่า ฝั่งตรงข้ามนะที่เราจะเจอนั่นก็คือโพมีมุสึนะครับผมแล้วก็อันนั้น แมคเคเซนนะครับผมของเยอรมันนั่นเองนะครับผม ส่วนเรือดีๆของฝั่งตรงข้ามไป side C ไป side A นะ ดีพอก็ side A อ๋อตอนนี้ผู้ชุนไป side A แล้วครับผม ผู้เรียกเข้ามานะผม ทีวีที่ผมมองว่าสามารถ เล่นใน rank ฟาร์ม rank ได้เนี่ยตอนนี้มีที่เห็นก็คือมีแบร์แล้วหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เอริกเลเวนฮาร์ดนะครับผมซึ่งผมไม่จับจองไม่ทันนั่นแหละก็เลยพลาดโอกาสนั้นไปนะไม่งั้นก็ สนุกแล้วแล้วก็อีกลำหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคเลยก็คือIndependent นะครับ Ark Royal ผมมองว่ากลางๆนะเพราะว่า มัน เนื่องจากว่าตัวเรือของ Ark Royal เนี่ยถูกเห็นไกลมากเป็นอะไรที่เสี่ยงนะครับผม นั่นแหละ โอเค ตรงนี้ผมใช้เป็นลูกกระสุน AP ก่อนนะ ดู detail อะไรนิดหน่อยครับผม พอเป้าโผล่มาครับผมเราก็เล็งไปเลยครับ ยังไม่ต้องรีบยิงก็ได้ครับ เอาชัวร์ๆเลยครับเพราะว่าIndependent นี่ปล่อยเดินขึ้นเดินเรือเดินขึ้นบินไปตรงนั้นได้ดีอะ ก็ไม่มีใครยิงได้อ้าว ผมพลาดครับกะไปข้างหน้าครับ ไม่เคเซนเดินมาทางนี้เฉยเลยครับ เมื่อสืบสวนมาโดนมา 5,000 นะ โอเค แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมยิงไปผมเปลี่ยนเป็นลูกกระสุน HE แล้วนะ โจมตี submarine ไม่ถึงอะไม่เป็นไรอะ แล้วก็เมกาเซนเนี่ยเป็นเรือBattle Cruiser ซึ่งมี R หรือ Damage Control เนี่ยเป็นแบบชาร์จนะครับผมฉะนั้นถ้าเราแตะไฟได้ก็จะ เผาชาร์จไปเรื่อยๆได้ดีนะครับผม
Fire! Spotter returning to ship.
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น H เป็น AP นะ ก็ ต้องสับไปมานะครับผม กด R เลยนะโดน แปะไฟมา2แล้วเนี่ย
Problem solved, sir.
โอเค เป้าหมายดีมากครับตรงนี้เป้าสวยมากเรารอลิงดีๆแล้วยิงไปครับเพราะว่าสปายเนี่ย ค่าความแม่นยำนี้จะดีมากเลยนะครับ ได้เพนมา2นะครับผมโอเวอร์1ถือว่าโอเคครับ ยิงไปเยอะแล้วนะยังได้แค่ 13,700 อะ ระหว่างเมื่อกี้นี้นะผมฝั่ง side A นะมีการปะทะกันระหว่าง Leader แล้วก็เกรดนะผมตอนนี้ Leader ก็จมเกรดให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินมาข้างหน้าผมได้หนึ่งฮิตนะครับผม1 pen นะเข้าที่เรืออูนะผม แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเดินมาข้างหน้าแล้วนะคือเพร์ลกับ แมคเคเซนนะผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือแมคเคเซนก็ Difficult Card นะหรือก็คือ ของลูซอฟแหละ ในของ SMS นะ โอเค ผมไม่เห็นนะผมมองด้วยตาเปล่าเห็นนะด้านซ้ายมือใต้เครื่องบินเรานะเครื่องบินของ Independent นะว่า submarine อยู่ตรงนั้นอยู่นะครับผม ตอนนี้ต้องเล็ง เผื่อเมงกันมาฝั่งขวานะ รีบชาร์จไปครับเพราะว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งแหละ รอเลยครับผม เพราะว่าเมคเซนเนี่ยเดินมาข้างหน้านี่เดิน มาเรื่อยๆอะถ้าเดินโผล่มาก็สบายเรานะ ปืนที่เราเล็งรอนี่ก็จะโอเคเลย โอเค
Torpedoes to port.
สุ่มไปครับโอชาลาฮอตโดนจมไปครับ เอ้ย ชาลอตนะครับผม ผมมักจะอ่านพลาดอ่านผิดนะผมก็ต้องขออภัยนะ บางทีมันติดจากคำอื่นมาไง เล็งดีๆครับผม ได้เพนมา2นะ เมื่อกี้นี้เรืออูยิงมาตรงนี้ โอเค เหมือนกันท่าน3กับท่าน4พร้อมยิงนะก็ยิงไปครับ ท่าน1กับท่าน2 reload อยู่ พร้อมก็ใส่ไปครับ รอดูอีกทีว่าจะมีตรงไหน
指揮官の敵は絶対に見逃さない。
โอเค จมไปครับ1ครับ เรืออูจมดีเนาะเราไปด้วยตอนนี้เรายืน1นะผม ได้ศัตรูใหม่ครับผมข้างหน้ามีเรืออูมุสึแล้วก็มีเพร์ลอีกลำนะผมรวมแล้วเป็น3ลำนะตอนนี้ submarine โผล่ฮะ ไปที่ดีนะผม เผื่อไว้ดีๆอะ ซึ่ง depth charge นี่จะทิ้งแค่1ลูกนะผมฉะนั้นก็จะยากนิดหน่อยนะ โผล่เข้ามาระยะเรานะ โดนเต็มๆครับผม depth charge ทิ้งไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็เครื่องบินของ ฝั่ง support นะผมซี support เนี่ยมันจะ detect พวกเรือลำเล็กนะผมตั้งแต่ submarine แล้วก็เรือ DD Destroyer นะทำให้ เล่นได้อยู่แหละ โผล่มาแล้วเดี๋ยวเราเล็งเป้าแล้วก็ยิงนะ ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ depth charge ทิ้งไปนะ radius ไปโดนเนี่ยก็เลยได้น้ำท่วม1 ribbon กับ ความเสียหายไป1นะ
戦闘の厳しさもこの程度か。
มาครับ
Problem solved, sir.
จะได้หรือเปล่า depth charge นี้ผมลุ้นมากนะ ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวอูยังไม่ได้เข้าลึก น้ำมันอยู่ตรงนั้นผมไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวไป ฝั่งซ้ายมือเขาหรือว่าจะเลี้ยวเข้ามาหาเราก็ต้องระวังนี่เดินหนีนะผมเดี๋ยวโดนเรืออู ยิงต่อมานี่รู้เรื่องนะ โอเคแสดงว่า เขาเดินอยู่ข้างนอกตลอดเวลาครับผมตรงนี้เราก็ดักไว้ กันไว้ก็ได้ครับผมไม่ให้เรืออูเข้ามาใน site ของเรานะ เรือเพลอยู่ใต้สโมกทำอะไรไม่ได้พวกเรา ได้1สเปซนะผม ตามไปอีกรอบครับ
Fire.
น้ำมันยังขึ้นที่เดิมครับผมแสดงว่าเรืออูน่าจะถอยหลัง ถอยเรือนะครับผม โอ้ เดินหน้าแล้วเหรอเดี๋ยวตอนนี้ยิงไปครับ ได้เพนมา2นะ รีบชาร์จไปครับ แต่ว่าเขาเดินมาหาเรานะ เดี๋ยวก็ต้อง ถ้าเดินตามเราเลยก็คือท้ายเราเดี๋ยวเรารอดูก็ได้ครับ ถ้าหากเดินลัดหน้าเราก็ ค่อย ว่ากัน อย่างนี้ดูว่าผม ยิงตำแหน่งนี้ อ่ะซ้ายมือเห็นไหมครับ น่าจะไม่ทันนะดิชาร์จลูกนี้อาจจะไม่โดนก็ได้ครับ
Victory is in sight.
เราอยู่หลังภูเขาไงซึ่งพวกฝั่งตรงข้ามไม่สามารถโจมตีเราได้แล้วก็ ใจเย็นนะมีเหยื่อลำหนึ่งเชื่อสามารถได้ก็คือเรืออูนะครับผม โปรโจมตีเรามาแล้วนะ ยิงไปติดเขา ไหม ได้เพนมา2ลูกครับผม
Fire!
น้ำท่วมครบ4เอาเรือเพิ่มครับ
Problem solved, sir.
เดินหนีก่อนนะผม หาผมว่าเรืออูอยู่ไหนนะ เพราะตอนนี้เรืออูอยู่ข้างหน้าแล้วก็แรนดอมไปก่อนก็ได้ โอ้ผมโดน ไฮโดรนะ เรืออูโผล่อะ ยิงไปครับ แล่นหนีเราด้วยนะ เราจะต้องเลี้ยวซ้ายอันนี้เราจากเมื่อกี้ที่เห็น แล้วก็ต้องสู้กับลำที่อยู่ข้างหลังเรามุสึโพ ดูต่อที่มาด้วยว่าต่อนี่โผล่มาไหม
ベルリー・ドゥーラ・デスピキオ。
ตามมาอีกรอบ
Torpedoes to starboard.
โอเค กด R
Enemy submarine destroyed.
ไม่รู้ work ไหมแต่กดไปแล้ว
Problem solved, sir.
ใจเย็นนะครับโพหันหน้าตรงเราเดี๋ยวเพิ่งรีบยิงก็ได้อะ
Fire!
เป้าที่ดีคือมุสึนะตอนนี้ นั้นเปลี่ยนมาแล้ว ซ้ำไปแล้ว โอ้โหเกือบจมเลยครับ เดี๋ยวออกก่อนนะผมเพราะว่าถ้ามุสึยิงสวนมาแล้วก็เจ็บได้นะ
All stations requesting fire support.
ได้เป้าแล้ว
ベルリー・ドゥーラ・デスピキオ。
เรียบร้อยครับผม แล้วก็ต่อไปครับมือสือครับ
ベルリー・ドゥーラ・デスピキオ。戦闘の厳しさもこの程度か。
Problem solved, sir.
เรียบร้อยได้เรื่องเลย <laughs> เก็บไป4ลำเลยครับผมตอนนี้ก็เหลือ ฟูเรียสแล้วก็รีพอร์นะที่ก็ กำลังกระเสือกกระสนเอาตัวรอดอยู่นะครับผม เราก็สู้หนักๆมานะผมไม่เป็นไรนะเสีย site B ไปก็ปล่อยไปนะเรายึดได้ทุก site แถม90 190 990นะ ซึ่งก็จะชนะแล้วฟูเรียสจมไปครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นการ เล่น Warspite นะในแรงค์แหละก็
限界に縛られちゃダメ。不沈艦の名は伊達じゃないわ。
แบก อยู่พอตัว มันก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะผมแล้วก็สนับสนุนเราได้โดยตรงโดยการกดลิงก์ข้างล่างที่เป็น Tipme นะผมตอนนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับ